ทำไมน้องทำหน้าอย่างนี้ล่ะ หมดทุกข์หมดโศกแล้ว ก็ควรจะดีใจนะ
ดีใจ ข้าจะดีใจได้อย่างไรล่ะพี่ ในเมื่อ คนรักของข้า ผัวของข้า ตายแล้ว
ผัว เอ่อ พ่อชาญนะหรือ
พ่อชาญ ชื่อจริงชื่อว่าชาละวัน คือจระเข้เขี้ยวเพชรที่ข้ากล้าไปนั่นแหละ
พี่รู้ ว่าน้องรัก แต่ถึงอย่างไร ก็คนละเผ่าพันธุ์กัน คนกับจระเข้ ไม่มีทางอยู่ร่วมกันได้นะ
ไม่ว่าจะรักขนาดไหน พยายามต่อสู้เพื่อความรักมากเท่าไหร่อย่างนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นแล้ว เท่ากับว่า ความรักไม่มีความหมายอะไรเลยอย่างนั้นหรือ ข้ารักชาละวัน ข้ารู้ ข้ารู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่ความรักมันห้ามกันไม่ได้หรอกนะพี่ อย่าว่าแต่ คนที่ข้ารักต้องมาตาย เพราะการที่จะเอาตัวข้ากลับมา ไม่ต่างจากข้า ที่มีส่วนฆ่าชาละวันด้วยตัวข้าเอง แม่
ข้าติดหนี้บุญคุณพ่อไกรทองจนนับไม่ถ้วน ถ้าไม่ได้พ่อข้าคงไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าแม่ตะเภาทองอีกแน่
ก็ผมยินดีและเต็มใจช่วยแม่ตะเภาทองอยู่แล้วขอรับ
พวกข้าก็เต็มใจที่จะทำตามสัญญาเช่นกัน แต่จะขอแก้ไขสัญญาสักนิดเถอะนะพ่อไกรทอง ข้ากับท่านเศรษฐี ยินดีและเต็มใจที่จะยกสมบัติทั้งหมดให้พ่อไกรทอง ขอเพียงแต่ ยกเลิกสัญญา ที่จะแต่งงานกับแม่ตะเภาแก้วแม่ตะเภาทองเท่านั้น
ก็ผมรู้ ว่าแม่นายรังเกียจที่กระผมเป็นคนเจ้าชู้ และพี่น้องมีผัวคนเดียวกันก็เป็นเรื่องไม่งามนะ แต่กระผมรักแม่ตะเภาแก้วกับแม่ตะเภาทองจริงๆและตั้งใจจะดูแลทั้งชีวิต ขอได้โปรดท่านเศรษฐีกับแม่นายเมตตากับผมด้วยเถิดขอรับ
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง